อ่าครับมาอีกแล้วตัวนี้ตัวนี้รุ่นอะไรเอ่ยอ่ะขับโชว์ก่อนก่อนจะบอกรุ่นนะครับ ตัวนี้น่าจะสูงเท่าไหร่หก อ๋อหกเมตรกว่าหกเมตรกว่าตัวนี้ไม่ถึงสามแสน ปกติขายสามแสนกว่าบาทตอนนี้ผมขายไม่ถึงสามแสน อ่าเดี๋ยวจะโชว์ก่อนเลยครับแบตเตอรี่บอร์ดเบิร์ดสวิตช์สเวิร์ด คอนโทรล control เราจัดการให้ลูกค้าหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมของเจ้าตัว Jungheinrich นะครับประกันเต็มที่ไปเลยครับมากที่สุดในไทยหกเดือนเต็มและร้านเราอยู่ที่บางนาตราดกมสิบแปดงาจะหล่นมาใส่ไหมเนี่ย <laughs> นี่ครับผมโอ้โห ตัวนี้นะครับผมเก็บสีให้อีกนะครับผมไม่เกินสามวันจะได้แบบใหม่ๆสวยๆไปเลย อ่ะมาขอดูหน่อยตัวนี้รุ่น อี ที วี หนึ่งหนึ่งสี่ ครับผม อี ที วี หนึ่งหนึ่งสี่ Option เอ็น จี อี หนึ่งหนึ่งห้า หกแปดศูนย์ ดี แซด นะครับผมหมายความว่ายกสูงได้ หกจุดแปด เมตรนะครับผมรถปี สองพันสิบห้า ชั่วโมงการทำงาน หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ชั่วโมงครับ หาไม่ได้ที่ไหนแล้วครับ สองแสนกว่าบาท ถ้าของ Jungheinrich ตัวใหม่อย่างนี้เกือบล้านครับ บางทีล้านต้นๆเลยด้วยซ้ำนะครับผมแต่ถ้ามาของเฮลิกก็จะอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปด แสนโดยประมาณถ้าตัวนี้ สองแสนกว่าบาทลูกค้าใช้หกเดือน ถ้าไปเช่าเขาก็จะมีตกเดือนละประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับผมอ่าก็ลองคำนวณกันดูครับผมขาย สองแสน กว่าบาท สองหมื่น กว่าบาทใช้แค่หนึ่งปีลูกค้าก็คืนทุนตัวนี้ละแถมเอาไปขายซากก็ขายได้ด้วยแถมมีปัญหาก็เรียกพวกเราเข้าไปเนี่ยแหละครับผมก็จบๆง่ายๆเลยเพราะพวกเราก็ดูแลให้ลูกค้าเต็มที่นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนอะไรไปแล้วบ้าง น้ำอ่าน้ำมันเปลี่ยนไปยัง ซีลรั่วไหมไม่รั่ว แบตเตอรี่เช็คแล้ว อ่าหน้าจอเช็คแล้วไม่มีโค้ดขึ้นนะครับเอาง่ายๆเลยลูกค้าเวลาลูกค้าไปซื้อมือสองนะครับผมบอกกันแบบเอาแบบคนไม่รู้เลยนะ เวลาไปลองอะไรมือสองเนี่ยลองขับลองอ่าซ้ายขวาหน้าหลังดูแล้วก็ลองจนกว่าโค้ดอ่ะมันจะมีหน้าจอมีโค้ดขึ้นไหมนะครับผมแม้ว่าจะมากับผมก็ตามถ้าโค้ดขึ้นแสดงว่ามันมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับก็ต้องไปเจรจาต่อรองกับผู้ขายดูอันนี้ผมบอกในฐานะที่ไม่ได้ซื้อกับเรานะซื้อกับคนอื่นก็ได้นะครับแต่ถ้ามีโค้ดขึ้นก็ต้องเจรจากันดูนะครับผมแต่ถ้าลองแล้วอะไรแล้วเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วโค้ดไม่ขึ้นแสดงว่าคันนั้นโอเคไประดับหนึ่งแล้วครับโอเคไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคราวนี้ก็มาดูพวกแบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็อย่างที่บอกว่าอ่าลองวัดแบตเตอรี่ดูว่าสมมุติว่าตัวนี้ สี่สิบแปด โวลต์วัดออกมาแล้วมันต้องได้มากกว่า สี่สิบแปด โวลต์นั่นเองนะครับผม แล้วก็จิ้มแต่ละลูกก็ต้องได้มากกว่าสองโวลต์สองโวลต์ขึ้นไปอันนี้คือวัดแบบง่ายๆเลยนะฮะหรือจะเอายากกว่านั้นก็ต้องไปวัดค่าถอพอของแต่ละตัวนะครับก็ถ้าลูกค้ามีความรู้ก็จับวัดได้เลยหรือมากับเราอยากรู้เราก็จับวัดให้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เอาไปเลยครับประกันหกเดือนเต็มให้กับลูกค้ามีตู้ชาร์จของแท้ กะ Jungheinrich แบรนด์เยอรมันให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมแล้วเราอยู่ริมถนนบางนาตราดกมสิบแปดนะครับผมเข้ามาลองดูเข้ามาลองเล่นดูได้ครับมีหลักหลายรุ่นมากมาย โอเคครับจบครับไป